เอื้อช่วยพวกเราด้วย ทำไมครั้งนี้วิญญาณร้ายมันถึงได้รุนแรงกว่าที่เคยมีมากัน ตอนนี้ตระกูลเจียงของพวกเราก็สูญเสียผู้อาวุโสไปมากกว่าสี่คนแล้วนะ ท่านไม่ต้องกังวล ตอนนี้นักพรตเต๋าชิงอยู่ที่นี่แล้ว พวกเราจะต้องฝากความหวังไว้กับท่านซิงแล้วละ แต่ว่าเขาก็อยู่ที่นี่มาตั้งสามวันแล้ว เขายังไม่ทำอะไรเลย ท่านนักพรตสิงมีชื่อเสียงมายาวนานกำราบผีร้ายมาหลายสิบปี ข้าใช้เงินมหาศาลในการเชิญเขามาที่นี่เลย ท่านพ่อ ซีเอ๋อ เจ้ากลับมาทำไมกัน ท่านพ่อข้ารู้เรื่องแล้ว ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ตระกูลเจียงของเราสูญเสียไปมากทีเดียว หากไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้แล้วก็ข้าเกรงว่าตระกูลเจียงจะต้องตกอยู่ในอันตรายแน่นอน ท่านพ่อข้าจะแนะนำให้ท่านรู้จักนี่คือ หุบปาก ข้ากำลังจะทำพิธีกำจัดวิญญาณ พวกเจ้ายังกล้าจะส่งเสียงดังอีก หรือตระกูลเจียงไม่อยากที่จะปราบมันแล้วกัน ท่านปรมาจารย์สิงห์ลูกของข้ากังวลมากเกินไป นางเพิ่งกลับมาจากสำนักสางสวนรบกวนท่านแล้ว ถ้ายังมีครั้งต่อไปอีก ข้าคนนี้จะไม่สนใจคำพูดไร้สาระของพวกเจ้าแน่ หลานข้ารีบขอโทษท่านปรมาจารย์สิงห์เร็วเข้า ที่แท้ก็ปรมาจารย์จากเทียนเหมิง ยินดีที่ได้รู้จัก สมแล้วที่เป็นศิษย์ชั้นยอดของสำนักจางสวน แค่มองก็รู้ได้เลยว่าข้ามาจากเทียนเหมิง พวกเจ้ารออยู่ตรงนี้เดี๋ยวข้าจะจัดการมันเอง น่าสนใจมาก นี่มันออร่าวิญญาณที่เหลืออยู่ของปีศาจที่ถูกเจียงหลี่ผนึกเอาไว้อย่างแน่นอน เจ้าหนูนั่นเจ้ากำลังคิดจะทำอะไร หือ ชายชราคนนี้คิดจะจัดการกับมันอย่างนั้นเหรอ ไอ้หนู ท่านอาจารย์กำลังถามเจ้าอยู่นะ เจ้าหูหนวกหรือไง พี่เหลินที่นี่อันตราย ออกไปจากตรงนี้ก่อนเถอะ ไม่ละ ตาเฒ่านี่จัดการปีศาจตนนี้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวก่อน กล้าดียังไง ข้าจะสั่งสอนเจ้าเองไอ้หนู ไม่ต้อง ถ้าเขาอยากจะอยู่ก็ปล่อยให้เขาอยู่ไป แต่ถ้าเจ้าตายขึ้นมาก็โทษข้าไม่ได้นะ ชีเอ๋อ เขาคือ นี่คือพี่เหลินซิง เขาเป็นปรมาจารย์ที่ข้าพามาช่วยพวกเรา ชายคนนี้ดูเหมือนอายุอย่างน้อย ข้าว่าเจ้าน่าจะโดนหลอกแล้วละ สิ่งที่ลุงสองพูด ข้ายังไม่ให้ของตอบแทนเขาเลย จะเรียกว่าโกหกได้เช่นไร ฮ่าฮ่า ยิ่งเขาไม่ต้องการเงินก็ยิ่งไม่น่าเชื่อถือ ข้าใช้ศิลาวิญญาณหลายพันก้อนเพื่อเชิญท่านปรมาจารย์สิงห์มาที่นี่ ดังนั้นเขาจะต้องเป็นยอดฝีมืออย่างไม่ต้องสงสัย ข้าเคยเห็นความสามารถของเขามาก่อนแล้ว หยุดพูดก่อน มันออกมาแล้ว เป็นแค่วิญญาณตัวน้อยๆกล้ามาสร้างปัญหากับข้า นี่มันวิชาผนึกปราบมาร นี่เป็นหนึ่งในวิชาของท่านปรมาจารย์สิงห์เขาใช้วิชานี้ปราบปีศาจมามากมาย และวิชานี้ก็ไม่เคยล้มเหลวแม้แต่ครั้งเดียว ฮ่าฮ่าไอ้หนูกล้าดูหมิ่นข้า ข้าจะให้เจ้าตายอยู่ตรงนี้นั่นแหละ ทำไมท่านปรมาจารย์สิงห์ไม่จัดการมันสักที น่าขยะแขยง เขากำลังจะทำร้ายพี่เหลินซิง หลานซีเอ๋อระวังคำพูดเจ้าด้วย พี่เหลิน ใช่แล้ว นี่มันเศษวิญญาณที่เหลืออยู่ของปีศาจจริงๆด้วย ในที่สุดก็สำเร็จ ไอ้หนูนี่ตอนนี้คงตายไปแล้วสินะ อย่า นี่มันแข็งแกร่งมาก ตอนนี้ข้าผนึกมันไปแล้ว ที่เหลือก็คงรอเวลาที่มันจะถูกทำลาย ไม่มีประโยชน์ มันกำลังจะหนีไปแล้ว ฮะ เป็นไปได้ยังไงกัน เจ้าหนูนั่นยังไม่ตายอีกหรือไง เจ้าพูดเรื่องไร้สาระอะไร ก็เห็นอยู่ว่าปีศาจนั่นโดนท่านอาจารย์ผนึกไปแล้ว แต่เจ้ากลับบอกว่ามันกำลังจะหนีไปเนี่ยนะ ไอ้หนูถึงแม้ว่าเจ้าจะโชคดีรอดตายมาได้ แต่ก็ระวังคำพูดของเจ้าด้วย วิชาผนึกปราบมารของข้าเป็นวิชาปราบวิญญาณชั่ว ไอ้เด็กอย่างเจ้าจะไปรู้อะไร วิชาผนึกปราบมารของเจ้าถึงแม้จะปราบปราบมันได้ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ผนึกปราบมารที่แท้จริงจะต้องใช้พลังวิญญาณหมุนเวียนแต่เจ้ากลับไม่ใช้ เจ้าเป็นใครกล้าได้ยังไงมาสั่งสอนท่านของข้า ให้ข้าสั่งสอนเจ้าเอง โง่เขลา ไอ้เวรเอ้ย เจ้ากล้าตีข้าได้ยังไงกัน นะนั่นมันอะไรกัน นี่นี่มันทำลายผนึกได้ยังไงกัน ท่านปรมาจารย์สิงห์ ไม่ต้องตกใจ ข้าจะจัดการมันเอง จงกำลาบ ไร้ประโยชน์ อะไรกัน เชื่อ ปรมาจารย์ซิ่งเอาชนะวิญญาณร้ายที่แข็งแกร่งขนาดนี้ไม่ได้หรอก นี่มันจบแล้ว แม้แต่ท่านปรมาจารย์สิงห์เอาชนะมันไม่ได้ แล้วใครจะจัดการกับวิญญาณร้ายตนนี้ได้กัน ท่านประมุขออกคำสั่งถอยก่อนเถอะ นี่ตระกูลเจียงของข้าจะต้องถึงจุดจบแบบนี้อย่างนั้นเหรอ เจียงเฉิน เจ้าอย่าลืมข้อตกลงของพวกเรา ข้าจะทำลายดวงวิญญาณชั่วร้ายนี้ให้กับตระกูลเจียงของเจ้า และข้าเองก็ต้องการของบางอย่าง ไอ้เจ้าหนู เจ้าบ้าไปแล้วหรือไง เจ้าจะเอาอะไรไปสู้กับมันกัน นี่มันเป็นปีศาจไปแล้วชัดๆ เจ้าหนู นี่เจ้ากำลังดูถูกข้าอยู่ หรือกำลังดูถูกเจ้าปีศาจนั่นอยู่กันแน่ แม้แต่ข้าก็ยังจัดการมันไม่ได้ แล้วเด็กน้อยอย่างเจ้าจะไปทำอะไรมันได้กัน วิชาที่เจ้าใช้ออกมาก็แค่ของเด็กเล่น ฮ่าฮ่า ได้ ข้าเองก็มีชื่อเสียงมาหลายปี ให้ข้าดูหน่อยเถอะว่าเด็กน้อยอย่างเจ้าจะเอาอะไรไปชนะมันกัน เจ้าหนูอย่าให้อารมณ์ครอบงำเจ้า ออกมาซะไม่อย่างนั้นเจ้าจะตายเอานะ ประมุขเจียงปล่อยเขาไปเถอะ ในเมื่อเขามองหาความตายเจ้าจะไปหยุดเขาทำไมกัน ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นถึงวิชาผนึกปราบมารที่แท้จริง วิชาผนึกปราบมารที่แท้จริง ช่างหยิ่งผยองและโง่เขลาจริงๆ นะนั่นมัน ฮ่าฮ่าผนึกปราบมารอะไรของเจ้ากัน มันเทียบกับของท่านอาจารย์ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ท่านอาจารย์ดูเจ้าหนูนี่สิ มันกล้าโกหกได้ยังไงต่อหน้าพวกเรา ถึงจะเรียกว่าวิชาผนึกปราบมาร มันก็ไม่ใช่แบบเดียวกับของท่านอาจารย์ด้วยซ้ำ หุบปากไปซะ ตามบันทึกที่ข้าเรียนมา นี่แหละคือวิชาผนึกปราบมารที่แท้จริง ขะของจริง จงสยบ ข้าใช้เวลาทั้งชีวิตในการฝึกฝนวิชานี้ แต่เขากลับใช้วิชานี้ขั้นสมบูรณ์ได้อย่างง่ายดาย ขัดขืนไปก็ไร้ประโยชน์ ข้าอยากจะถามอะไรเจ้าหน่อย